สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุงชะรูปนิตัสสานาสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิลาธาสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายังชาโลปนิตัสสานาสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปชะเหสันติเปโข โยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารี สามเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ อาถานิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา สามเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปันนกะชาดกอปันนกถานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกัง พะหุงเวสรนังยันเตอปภาตานิวนานิจาอารามะลุขเจตยานิมนุสสาพยตชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจัตพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะอัตถังคิกังทุกขูปะสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาขเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตังปหินันตังอัปปันตัจจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจาโยธัมมังตัทธาตัทธาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามนุปโรหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตเตียสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหปัจเจเวคขณะปาฐะแปล ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สาเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมะทายโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโน เรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกริยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายาเสลาลาคันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนาราคังพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรทหิงทหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุโปชิตาโสทิงกโรนเททวิหารมันตเร เทราจมัชฌานวกาจภิกโวสาลามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจเทสานิคามาจอิสลาสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจานทสัมภวาสังเสทชาตาทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสกโรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทลาจปุคลา สังโฆโหนตุสมัคโควาอัฏฐายจะหิตายจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน เวนทิงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานาคาถา ปุญญสิ ปุญญสิทานิกตัสสายานัญญานิกตานิเม เตสัญจภาคิโนโหนตุสัตตานันตปมานกา เยปิยาคุณวันตาจาไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจปยาทิฏฐาวาอัญเยมัชตาเวลิโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจติโยนิกา ปัญเจกะจตโวกาลาสังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปชานันติเทวเตสังนิเวทยุง มายาทินนานปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขาชีวิโน เคมาปทัญจะปปนตุเตสาสาสิชตังสุขา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้า เป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ด้วยเทอญ สาธุ